ข้าวนะ ไปไปไปเดี๋ยวพาไปกินน้ำเข้าข้างล่างรีผมก็นอนกันตรงนี้นะพี่ FC ครับ ไม่ต้องกินอองยีกว่าเทโคลีอองมีใจตัวลูก นะเฮ้ย นี่แกได้เนี่ยตาปะ ตาดีมากแกลงน้ำลึกเฉยเลย
กล้องกูเบลอ
น้องจะไม่เคยเจอนะ กูนะเพอนะโมโมมาคูนะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ลุงป้านะอา ทุกท่านนะครับอยู่กับผม เบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ พี่ FC ก็วันนี้เนี่ยผมนะครับจะ เดินทางนะครับ ไปหาน้องเมาคี นะครับซึ่งวันนี้นะผมไม่ได้มาคนเดียว ซึ่งวันนี้เราจะไปกับน้องบาสนะครับพี่ FC
สวัสดีครับผมบาสเดินป่าพาหลอนครับ
ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางขึ้นไปบนบ้านนะไปดู น้องเมาคีแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาน้องเนี่ยมาอยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวจะพามานอนบ้านที่ติดกับริมห้วยนะมันน่าจะสะดวกสบายกว่าข้างบนนะเพราะข้างบนผมดูไม่ทั่วถึงนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาพี่ FC เนี่ยไปดูข้างล่างนะว่าหน้าตาบ้านเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราเดินทางลงไปดูกันพี่ FC และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปด้วยนะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับพี่ FC ครับโอเคเดี๋ยวไงเนี่ยเดี๋ยวเราเดินทางไปดูเลยดีกว่าไปครับพี่ FC ไป ไปอะไรวะ
ไปครับพี่เพื่อน
โอเคเดี๋ยวผมจะพาพี่ FC เนี่ยไปดู ข้างล่างนี้นะซึ่งฝนตกหนักเนี่ย หลายวันแล้วทำให้ผมเนี่ยเดินป่าไม่ได้เลยนะเพราะว่า
ใช่
มันปัจจัยหลายๆอย่างนะถ้าฝนตกนะครับ
ใช่
รอให้ฝนเนี่ย หมดชุดนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปถ่ายธรรมชาติ นะครับวันสำหรับ ในวันนี้ก็
น้ำมาแรงมาก
ดูดิ น้ำแรงนะดู
ใช่
เต็มบ่อ
น้ำขุ่น ใช่
โคตรแรงครับ FC นี่นะบ้านที่จะพาน้องเมาคีนะ มาอยู่นะซึ่งเราก็ได้เก็บกวาดบางส่วนนะเก็บกวาดแล้วแหละนะแต่จะมีพวกผ้าห่มอย่างเดียว นะครับ นี่นะครับ
ก็จะมีมดมา ก็จะมีข้าวของนะ
นี่นะ โอเค
ก็ฝั่งนี้ก็จะมีแค่
เดี๋ยวจะให้น้องมา อยู่ข้างล่างนะแล้วก็เดี๋ยวไปรับน้องลงมาอยู่ข้างล่าง
ใช่ ใช่
นะบาทนะ
ใช่
โอเค ก็ประมาณนี้ครับพี่ FC บ้านหลังนี้ เดี๋ยวจะให้น้อง
我在想去想哦，对。
เนี่ย มา อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่า ตรงนี้เนี่ยมันติดธรรมชาติแล้วก็สะดวกสบายกว่า นะครับ โอเคพี่ FC
เดี๋ยวเราขึ้นไป
เดี๋ยวเราขึ้นไป เยี่ยมน้องหรือว่าไปรับน้องมาอยู่ข้างล่างเลยดีกว่า
ไป
โหแต่น้ำแรงจริงบัส โหถ้าปักป่านี้น่าจะกินน่าดูพี่ FC ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไงเนี่ยผมขออนุญาต เดินขึ้นไปรับน้องก่อนหรือว่าจะขับรถขึ้นไปดี
ไม่รู้
ขับรถขึ้นไปก็ได้ ไป นี่นะเดี๋ยวต้องฟันกอไผ่ตรงนี้ครับ
ใช่มันล้มทับใส่ไฟนะ
มันล้มลง มันล้มลงนะพี่ FC ต้องฟัน
ไปเจอรังมิมไว้ด้วยรังนะ
ตรงเนี้ย
อีกก้อนนึง ไป
โอเคครับพี่ FC เดี๋ยวขึ้นไปรับน้องเมาคีก่อน
ไป
โหกอไผ่ล้มเต็มเลยบ้าน
ไป
ไป ผมก็ กำลัง จะขับรถขึ้นไป รับ น้องเมาคีกับพ่อน้องนะครับ เดี๋ยวเราจะจอดรถไว้ตรงนี้นะพี่เบียร์ซี ได้สะดวกสบาย ต่อกัน ลงมาเพราะว่าถนนเส้นนี้นะ มันชำรุดไปเยอะนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไง ผมนะครับจะขอตัว โอ้โหกิ้งกือตายไปแล้ว เดินทางขึ้นไปดูกับน้องบาสก่อนนะ เดี๋ยวเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะบาสนะ ประตูบ้านล็อกด้วยนะ ปิดไว้ไม่รู้น้องจะอยู่ หรือเปล่าหรือว่ากลับขึ้นป่าไปแล้ว ไม่มั่นใจ ตอนนี้พวกผมก็ขึ้นมาแล้วนะ พี่เมาก็อยู่บ้านนะเขาอยู่ข้างในใช่ไหมพี่เมา
ใช่ครับ
เขายังอยู่นะน้องทาซานครับ นี่นะ ขวา ขวา เมื่อจองยี่เนี่ย ขวา เดิมมีเสื้อมาคุณที่ต้องทีขวา ลีลีได้โจเชีย
นี่ก็คือการขึ้นนะที่
ลี โอพ่องละ ลีเชีย
ใกล้แล้วครับ
เมื่ออดูโซ่มวนเนี่ยอี ไกจองยี่เนี่ย
ชื่อ
ลีเชีย เบอร์โนกูยะ ลีเชีย ขวา เขาได้กินอะไรอย่างพี่เมา
ยังนะยังไม่ได้กินอะไรเลย
วันนี้นะ
สวิมมี่
ใช่
สวิมมี่
มันแกจะหิวข้าวนะ
สวิมมี่
ไปไปไปเดี๋ยวพาไปกินน้ำเข้าข้างล่างลี
เย้ โอ้โหอยู่นะครับ
ไปพี่พาลงไปข้างล่างลีโอพังละ
เดี๋ยวเขา สัก
ลี เมื่อคืนแกนอนไหมพี่ตรงนี้
นอน
ฮะ
เมื่อคืนนอนตรงนี้แหละ
นอนกันสองคนนะ
ใช่
ห่มผ้าห่มเนี่ยนะ
ใช่
เมื่อคืนเขาก็นอนกันตรงนี้นะพี่ FC ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ นอนตรงนี้ใช่ไหมพี่ เหมือนแกไม่เคยเจอไม่เคยผม นุ่มมานะ
ใช่
โซฟา
โซฟานุ่มมาก
เหมือนแกไม่เคยเล่นนะ เอ้าทำอะไรอีกกัน ไป ดิเดี๋ยวพาไปกินข้าวเดี๋ยวอองมี่
คนเลย
อองมี่ดิ
อ๋อมี
ดิมึงโจ้
อ๋อมี
ดิอองมี่เฮียเท้า เย่ มาไปช่วยกันพาลุงแกไปดิ ดิเย่นะ เย่ เราฝากเก็บตรงนี้ด้วยนะ ไป ดิ ดิมึงโจ้ ดิเมื่อสักเหมือนลุงแกกลัวๆนะ สามีเย่ เยเมกับพ่อโอซื้อยาย ดิ
อยู่กองไฟอ่ะ
พี่เมานี่รองเท้าใครเนี่ย เนี่ย รองเท้าล้านพี่เหรอ
ไหน
เนี่ย
ใช่
ยืม ให้น้องมันนะ น่าจะใส่พอดีแล้วมั้ง
อันนี้ครับพี่เนี่ยใส่ไปก่อนเนี่ย
โยโยเอาเมียโย
เนี่ยลอง
โย
โมโม่กับพ่อสู้ซีมันนะ นี่ยา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใส่ใส่เฮ้อเมื่อกี้ถูกแล้วเมียแน่ควะ
ยูซู
เมียไม่ใช่
ลุงใส่เลยรองเท้าอ่ะของพี่เมาเอง
ไป เออเดี๋ยวนะ เหมือนน้องแกไม่เคยใส่นะ
ไม่ใช่ลุง
ไม่ไอ้
ไม่ไอ้ไม่ไอ้ไม่ไอ้ ไม่ไอ้โอ้ย
เยอะ เยอะ ได้นะเยอะของได้นะทางเยอะ เยอะชี
ไม่ใช่ลุง
ไป
ไม่ใช่ครับ แป๊บนึงเบิร์ด อันนี้
เยอะได้นะ เยอะเนื้อของเยอะ เยอะ เรีย
ไปครับลุง
อยู่ไปที่ไหน
ทุยหมา เฮ้ยเหมือนแกใส่ระวังลื่นเฮ้ย เหมือนแก เอา
โอ้ได้จะเอาพุ่งเหรอ
ไม่ไอ้ เล่นใหญ่เลยทีนี้เรีย
รีนะรีรีรี
ที่ ที่ที่
โมโมก็พอลองทีพ่องลานะลองเทลองทีเบอร์เฮ้ยระวังแกไม่เคยลงบันไดกันนะ
เออ
ดีแค่มึงจ้ะ
ลุงลุงลุง เดินเรื่อยๆมั้งจ้ะ
แจ้งแค่มึงจ้ะ
มั้งจ้ะ
ดีวะ
มั้งจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ดีเว้ย
เดี๋ยว
ดี
เนี่ยเดี๋ยวไอ้โยนั่นมาอ้องนั่นนั่นนั่นเนี่ยย้ายอ่ะ
เอออองท่าอองมาอย่ามาดูอ่ะ เดี๋ยวท่าวะ นะ
นะ
นะ เดี๋ยวท่าแน่ โย
ลุงเดินลงไปเลยครับ
อ๋อพี่ไอ้เอ้ยกินไม่ได้
อะไรน้องกินอะไร
กินในนี้เฉยเลย
อ๋อ
เขาเกลียนอ่ะ อ๋อพี่ไอ้อ๋อพี่ไอ้
พี่ไอ้นะ
เออไปโอเคครับพี่ FC
อ๋อพี่ไอ้นะ
เดี๋ยวผมพาน้องลงไป
เยอะจ้ะ
ข้างล่างกับพ่อน้องก่อนนะครับ แต่กูเดี๋ยวฉันมูเชื่อมายังเพื่อนน้องท่าอ่ะ กาเชีย บอกอ้องไงแต่เชียพงอ้องตาละ กาเชีย
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรีพองไอ้โย
จะ
ไปครับลุง
อยู่สามีอยู่ไหม
ไปเแนมาดูกล้องนี่
อยู่สามีเลย
มาซาเมียพงเจ๋ละโย
จะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
ลุงแกเอาอะไรโยนให้กูไม่รู้ แกแกล้งเฉยเลย เหมือนแกจะเล่นนะพี่ FC เดี๋ยว
ลุงแกไปหาจับอึ่งบะ
ต้องแบบเดี๋ยวงูกัด เนี่ย เหมือนแกแกล้งผมนะเมื่อกี้
ทางนี้ลุง เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ เอ๋อ
ลุงไปไหนแล้ว
เฮ้ยคว้า น้องแกก็สนชิบหาย บัสขี้ดิ
ครับ
เฮ้ยลุงไปนู่นแล้วนู่น
เอ้าดูแกไม่เคยนั่ง ไปนั่งมั่วซั่วไปกูพาเดินไปแต่มึงขับรถไป
เอองั้นถือกล้องไปให้ด้วย
ไม่ต้องเชื่อมึงก็ขับตามจุดมา เอ้าเฮ้ยลุงของคนนึงเขา โอ้โหพี่ FC ครับ ปวดหัว หัวจะปวด พี่แกงกันใส่เกลือเยอะ
这样的。
มึงโจ้นะเดี๋ยวเหี่ยวก็ดีใกล้ ไปไหนแล้ววะไปเล่นรถยนต์เขาอีก มึงโจ้เล่ เล่เล่ เงี้ยโย นี่ทองไรอ่ะ คว้าอย่าไปเล่น
อะไรวะ
เพื่อนเอาท้องเนี่ยไรนะท้องหลองไข่นะอยู่หลองไข่ดิ ไปปัดเอาน้องไปด้วยน้องแกเดิน ท้องหลองไข่นะ
เฮ้ย ขึ้นดีๆนะ
เอ้า โอ้โหมึงพาน้องแกขึ้นแบบนี้ไม่ได้ดู FC ดูน้องแก
เฮ้ยลุง ไอ้เบิร์ด
แกทำอะไร
แกกินต้นกล้วย
พี่ FC ดู
เรียวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลีอองชี อ๋อเหมือนแกใช้ชีวิตในป่าแกกินต้นกล้วยพี่ FC
อ๋อ
เหมือนแกหิวข้าวด้วยแหละ ไม่ต้องกินอองอีกว่าแต่คนลีอองมีใจโตรู้
เออ
东西啊。
เออ
ลี่แดนเเพอนะ
ไม่กินไม่กินไม่กิน
ลี่แดนเพอใจจะรู้ลี่ใจไม่เพ่ เฮ้ย ใจจะรู้บอกว่า ลี่โพซ่า
เฮ้ยลุง
มา หมอซ่า เฮ้ยกระเซ็เชื่อมดูเฮ้ยลุงพาเขา ควาลี่ที่ ลี่ใจจะรู้เพ่ โอ้หัวจะปวด
ขึ้นบัส
หัวจะปวดเลยนะพี่ FC
เฮ้ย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 
น้องเอาขี่วิ่งไปก็พอแค่ละ เอ้าวิ่งใหญ่มารอกูด้วย โอ้ยวิ่งโคตรไวเลยเว้ย
ขึ้น
มาเลย
ขึ้น
รีบตามรีบตาม ไปนู่นแล้ว รีบตามไปเร็ว
เธอไปหน่อยตูดกูเปียก ไปไหนแล้ววะส่งดิ เฮ้ย
เฮ้ย ล้ม
ฮะ
ใส่รองเท้าไม่เป็นวิ่งล้ม
อ๋อ
นะ
มีอย่าฟังไผ่ ย้ายอ่ะ
นะ
เฮ้ย
กระเซ็ฉันดูแน่
อ้าว
แกล้ม
อะไรวะ ฮะ
เบิร์ดแอกว่า
ไอ้เบิร์ดกบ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 
โยโยโยพองพอง
เฮ้ย
จับอย่างไว
อ๋อ
อ๋อ
อัน เฮ้ย
อ๋อพี่ไออีที่พลาดเลย
จะ
ไออะไอ
เบเบ้
ไอ
เบเบ้เลย
ดีเพียงนะเพื่อนนะ เฮ้ย น้องแกแกล้งใส่กูอะ
เอาเฮ้ยบาสรีบตาม
กระโดด
เร็ว พ้องเลยนะหยิบ
ไอ้เบิร์ด
อะไร
นั่งดีๆ
นี่ลองที่ครูนะ
ไอ้เบิร์ด แบกไปเยอะ
นี่ก็เป็นสมุนไพรนะ
ลงลงลง
เรีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ลง
แกเตะเฉยเลยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ดีลองพ้องลาเนี่ย คว้า ไม่มีน้ำเอ้ย นู่นลงไป
ลงลง เบิร์ด
เมทางน้อยพวกทางนั้นนะที่อยู่ลองอ่าวเท่เท่ไปหัว เงี้ยแบบเบอร์ยีใส่เอแหละ เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
go ไอเนอะ go ไอเนอะ
เปลี่ยนไซส์ไอ้เยอะเพียงเยอะเพียงวะว่าเพียงนะเดี๋ยวลูก เฮ้ยน้องดูรถให้กลัวเบิร์ด
ขวา เบี้ยว
พอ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 
นี่มาเนี่ยเกียว ขวา คือสื่อสารยากมาก PPFC พอน้องแกมาแล้ว
คือน้องแบบไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย น้องคือแบบเล่นกับที่ผมมาตลอด
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แต่ไม่ก็เจอ นี่
มีเบิร์ดใช่นะ
เพียงเดิมมีเสือเอ้ยเนี่ยต้องพู เฮ้ย ดีการที่นะเนี่ยน้ำดี
แต่ลูก
นี่เนี่ย
แต่ลูกเนี่ย
ตอนรู้แน่ จะโอ้ทั้งยาสามีกันเลยอ่ะ
สาม
นี่นะการทำงานนะ เดี๋ยวให้น้องแกอยู่ตรงนี้ น้องแกเดินลงห้วยเฉยเลย เหมือนไม่เคยเจอน้ำนะ
อย่าช่วยได้
ไกล เดี๋ยวให้น้องแกมาอยู่นี่ น้องแกเล่นใหญ่เลยเรียกจีดู ไกลเนี่ย นี่ไกลได้เนี่ยพู ไกลที่ถึงนอวะ ลุงแกทำอะไรไม่รู้ ดูน้องแกเหมือนแบบ นานๆทีเจอน้ำหรือเปล่า ควานอยู่ในเมื่อน่ะแต่ผมมาลองใช่ เดี๋ยวนี้ ลุงแกลงห้วยแล้วนะ กับลูกชายแกสองคนเหมือนแบบ ปล่อยให้เขาเล่นไปก่อนนะพี่เวียทีดูดิ ดูลงมาน้ำลึกแล้ว ดู
เนี่ยแกต้องเลยที่อ้อยไปช่วยอ่ะ
ผู้ช่องเบอร์จัว เหมือนหาจับปลาปะ ตาดีมากอะ คือผมยังมองไม่เห็นอะ ดูดิ พ่อแกไปนู่นแล้ว
เย้เย้เย้เอาไป
อาบเลย ส่วนเราเล่นน้ำนะ บาไปตักข้าวให้เขาดิปะ มาลองถือกล้องฮะ ตัวเนี่ยมาดีดูฝั่งครูดิดามีแหละ
มี เรื่องของกู
นะนี่เลยอย่ามาดูท้องเดียว ดีป่ะเฮ้ย แกลงน้ำลึกเฉยเลย
กล้องกูเบลอร์ว่ะแป๊บนึงนะ
ดูน้องดูพ่อแกลงไปนู่นละ นี่คือมาชูแค่ในน้ำมีแล้วแม่นะบตอนนี้น้องบาสก็จะขึ้นไปตักข้าวให้แกนะใช่ไหมบาส
ใช่
เอาพ่อน้องไปนู่นละ น้องก็อยู่นี่นะ โอ้โห ดูพ่อน้องแกไปเล่น โอ้โหถอดเสื้อผมทิ้งหมดเลย ดู เหมือนแกเหมือนไม่ได้เจอน้ำนานอ่ะ เดี๋ยวก็จมน้ำขึ้นมาอีก ดูน้องก็ถอดเสื้อไปละ เอาหายไปไหนแล้ววะ ขึ้นมา ขึ้นมา ไม่เอาขึ้นมา เกทอง ย่อแกไม่รู้แกทองย่อแกเพิ่มทองย่อ ขึ้นมา
เอออ้อมอู
เนี่ยเพื่อว่าโอ้โหแกขึ้นแบบนี้เห็น เยอะ เยอะแกน้องแกขึ้นมาแล้วนะ แกท้องสียา เมื่อเทยปลายี่เนี่ย ย่อแกเพิ่มทองย่อว่าย่อเพิ่มทองย่อ เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อน้องแกไม่เคยเจอนะ เพียงเดินมีเซอร์ยี่เนี่ย เพียงเดินมีเซอร์ยี่เนี่ยต้องพูดเมื่อใกล้ปเบอร์เนี่ย กูนะเพื่อนนะโมโมมาคูนะ น้องจะมานี่ กายเธออยู่นะ เพอเบอร์โจ แกขึ้น กาย พ่อแกปีนนะ มีผ้าห่มนะ คือโซนมากเลยนะครับพี่ FC น้องบาสกำลังไปตากข้าวอยู่ คือโซนมากนะครับ เดี๋ยวทำมั่วซั่วไปหมด ไปเดินแป้งอยู่
เฮ้ย ลุงของผม
เฮ้ยของน้องบาส นายบาส นี่กับข้าว โย่เอามี เดี๋ยวเอาทางนะโย่กี่ชุด ผมเจอเดี๋ยวเอามีดู นี่ เดี๋ยวเอาทางนะ อ๋อ คือตอนนี้แกกินข้าวกันแล้วนะ อ๋อ เนี่ยคุยช่องลองไข่เพอ อ๋อบ่ ดูกี่ยี่เพียงเดอบาทะไลลีชิน่าอองลู เนี่ยคุยช่องลองไข่เพอ ลีชิน่าอองพังละ เรียกว่า ไปนู่นละ เดี๋ยวพรุ่งนี้จับตัดผมแม่งไงวะ นะ กินใหญ่เลย เพ่เนี่ย คุยอ่ะ
你เอ้ยอ่ะ你เอ้ยอ่ะมา
คุยไม่เนี่ยแหละ ก็โอเคนะครับพี่ FC
อันนึงเบิร์ดพื้นที่เต็ม
เดี๋ยว ก็น่าจะ เฮ้ยกระเบื้องแตกไปแล้ววะ เดี๋ยวไปนั่งกินใหญ่ เก็บเนี่ย ก็โอเคนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวปล่อยให้เขากินเขาไปก่อนแต่พวกผมก็
โอเคครับพี่เพื่อนคือตอนนี้ผมก็ไปชี้หน้าพื้นที่ผมได้เต็มไป
โอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมขออนุญาตปล่อยให้แกกินข้าวไปก่อนนะบานนะ
ใช่ครับ
ก็ตอนนี้นะพวกผมก็ได้ปล่อยให้แกกินข้าวไปอยู่นะครับพี่ FC ก็ตอนนี้ก็รับมาอยู่ข้างล่างแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้แกเนี่ยพักอาศัยกันที่นี่สักพักหนึ่งนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะพี่ FC นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องบาสด้วยนะครับ
บาสเดินป่าพาหลอนครับ
ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะพี่ FC ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเราก็ได้ไปรับแก ลงมาอยู่ข้างล่างกันแล้ว นะครับ ก็ใครที่อยากเป็นกำลังใจผมใครที่ชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วสำหรับคลิปหน้าผมเนี่ยจะไปทำคลิปที่ไหนหรือว่าจะอัปเดตอะไรก็ฝากติดตามไว้นะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้จะได้ผมลงคลิปเนี่ยแจ้งเตือนตลอดนะครับโอเคเดี๋ยวไงเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตเดินทางขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่ FC
ใช่